สวัสดีค่ะ พบกับการเจาะลึกประเด็นข่าวที่เราคัดมานะคะ วันนี้มีหลายเรื่องน่าสนใจมาก ทั้งเรื่อง ความเคลื่อนไหวชายแดน
ครับผม
นโยบายสำคัญสำคัญในประเทศ การเมือง แล้วก็มีเรื่องสิ่งแวดล้อมใกล้ตัวเราด้วยค่ะ
ใช่ครับ เราจะมาลองดูข้อมูลพวกนี้กันว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ มีนัยสำคัญอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ เริ่มกันเลยดีกว่าที่ชายแดนไทยกัมพูชาเห็นมีประเด็นเรื่องพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตที่ อดีตผู้นำกัมพูชาออกมาพูดถึงกองทัพไทยเราว่ายังไงบ้างคะเรื่องนี้
อ๋อครับ เรื่องนี้ทางกองทัพบกก็ชี้แจงแล้วนะครับ ว่าเป็นการกล่าวอ้างตามหลักแผนที่ที่แต่ละฝ่ายก็ยึดถือกันมาอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ คือเป็นเรื่องเดิม
ประมาณนั้นครับ คือมันยังไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับเขตแดนจริง ๆ ในตอนนี้ ทุกอย่างก็ต้องรอผลการหารือของคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ JBC
ๆ JBC นะคะ
ครับ ซึ่งอันนี้เป็นนกลไกหลักที่คุยกันอยู่แล้วเรื่องเขตแดนที่มันซับซ้อน ไทยเราก็เน้นอยู่ร่วมกันสันติตามกติกาสากลไปครับ
แต่เหมือนว่ามันก็ไม่ได้ราบรื่นซะทีเดียว เพราะก็มีข่าวเหตุปะทะกันออกมาด้วย
มีครับ มีรายงานเหตุปะทะกันจริง บริเวณชายแดนพระวิหารเลยครับ ทางกัมพูชาก็ มีการส่งหนังสือประท้วงมาทางการทูต
ประท้วงเลยเหรอคะ
ครับ กล่าวหาว่าไทยเราไปละเมิดอธิปไตย แล้วก็ยิงทหารเขาเสียชีวิตด้วย ก็มีการเรียกร้องให้ไทยรับผิดชอบ แล้วก็อ้างว่าเรื่องนี้มันกระทบความสัมพันธ์ละเมิด MOU ปี 43 อะไรพวกนั้นไป
โห แรงเหมือนกันนะคะ แล้วฝั่งไทยเราโต้ตอบยังไงคะ ยืนยันตามกฎหมายอย่างเดียวพอไหมคะเนี่ย
คือรัฐมนตรีต่างประเทศเราก็แสดงความไม่สบายใจนะครับ แล้วก็ยืนยันว่าเราทำตามหลักสากล แต่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ มีการพูดคุยกันหลายระดับเลย
อ๋อ มีการคุยกัน
ครับ ทั้งระดับรัฐมนตรีต่างประเทศ หรือแม้แต่นายกทั้งสองประเทศก็ได้เจอกันแล้วที่ญี่ปุ่น
อ๋อ ท่านนายกก็ได้คุยกันแล้ว
ครับ ก็เห็นตรงกันว่าต้องลดความตึงเครียดลง ใช้กลไกที่มีอยู่อย่าง JBC นี่แหละครับ ช่วยกันไป แต่ตอนนี้ถ้าดูภาพรวมชายแดนก็ยังสงบดีนะครับ ด่านก็ยังเปิดปกติ
ค่ะ ก็ต้องจับตากันต่อไปนะคะ เรื่องชายแดน ทีนี้พอหันมาดูเรื่องในบ้านเราบ้าง นโยบายใหญ่เลย Digital Wallet นี้ก็มีความเคลื่อนไหวสำคัญคือเลื่อนเฟส 3 ออกไป อันนี้เหตุผลหลักๆ คืออะไรเหรอคะ
ครับ นายกแพทองธารท่านก็อธิบายว่ามันมีหลายปัจจัยเข้ามาพร้อมกันพอดีครับ ทั้งเรื่องกำแพงภาษีของสหรัฐที่อาจจะมากระทบเศรษฐกิจภาพรวมเรา
อ๋อ ปัจจัยภายนอก
ใช่ครับ แล้วก็มีข้อท้วงติงจากหน่วยงานในประเทศด้วยอย่างสภาพัฒน์หรือธปทแบงก์ชาติเราเนี่ยแหละครับ อาจจะกังวลเรื่องเสถียรภาพการคลังเงินเฟ้ออะไรทำนองนั้น บวกกับเสียงจากประชาชนฝ่ายค้านก็มีส่วนด้วยครับ
แล้วการเลื่อนนี่คือแบบพับไปเลย หรือว่าแค่ชะลอไว้ก่อนคะ แล้วงบที่เตรียมไว้ล่ะคะ เอาไปทำอะไรแทน
ท่านนายกยืนยันว่ายังไม่ได้ตัดสินใจยกเลิกนะครับ คือถ้าเศรษฐกิจมันดีขึ้นในอนาคตก็ยังอยากจะทำนโยบายนี้อยู่
อ๋อ ยังมีความหวัง
ครับ ส่วนงบประมาณที่เลื่อนออกมาประมาณ 1.5 แสนล้านบาท อันนี้ก็จะถูกจัดสรรไปใช้ในโครงการอื่นที่จำเป็นเร่งด่วนกว่าก่อน
เช่นอะไรบ้างคะ
อย่างพวกการบริหารจัดการน้ำ การพัฒนาคมนาคม แล้วก็ส่งเสริมท่องเที่ยวพวกนี้ครับ ก็หวังว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างงานได้เหมือนกัน เป็นการปรับแผนมารับมือสถานการณ์ปัจจุบันไปก่อนครับ
ก็เป็นการปรับกลยุทธ์นะคะ มาถึงเรื่องการเมืองภายในกันบ้าง อันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย โดยเฉพาะที่คุณทักษิณออกมาพูดเรื่องกระทรวงมหาดไทย
ครับ ก็เป็นประเด็นขึ้นมาที่คุณทักษิณแสดงความเห็น คล้ายๆ ว่าอยากให้เพื่อไทยได้กระทรวงมหาดไทยกลับมาดูแลเองอะครับ ซึ่งก็รู้กันอยู่ว่ามหาดไทยนี่กระทรวงเกรด A คุมกลไกสำคัญเยอะ
ค่ะ ใครๆก็อยากได้นะคะ
ใช่ครับ ทั้งประธานวิปรัฐบาลเขาก็มองว่าเป็นเรื่องปกติแหละ ทุกพรรคก็อยากได้กระทรวงสำคัญสำคัญแบบนี้ แต่สุดท้ายจะได้ไม่ได้ มันก็อยู่ที่การเจรจาในพรรคร่วม แล้วก็การตัดสินใจของท่านนายกครับ
แล้วทางฝ่ายค้านล่ะคะ เขามองเกมนี้ยังไงบ้าง เห็นพูดถึงรอยร้าวในรัฐบาลด้วย
อ๋อ ผู้นำฝ่ายค้านเขาก็มองว่า จริง ๆ สัญญาณความไม่ลงรอยในพรรคร่วมมันมีมาก่อนแล้วนะ การที่อนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพูดเหมือนเปิดทางจับมือกับพรรคประชาชนในอนาคตเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายความตามนั้นจริงๆ
เอ้าเหรอคะ
ครับ อาจจะเป็นการแบบว่าส่งสัญญาณสร้างอำนาจต่อรองกับพระไทยมากกว่า แต่เขาก็ย้ำจุดยืนนะ ว่าในสภาชุดนี้พรรคประชาชนยังไงก็ไม่เข้าร่วมรัฐบาลแน่นอนครับ
ชัดเจนนะคะ นอกจากเรื่องใหญ่ ๆ เหล่านี้แล้วก็ยังมีเรื่องอื่น ๆ ที่กระทบชาวบ้านเหมือนกัน อย่างที่สัตหีบมีกวาดล้างมอเตอร์ไซค์แล้วก็เรื่องมลพิษในแม่น้ำทางเหนือ
ครับ ที่สัตหีบ อันนั้นเป็นปฏิบัติการของตำรวจเลยครับ ส่วนที่กำลังตรวจเข้มเลย พวกมอไซค์แต่งผิดกฎหมายเสียงดังสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน
ออกใบสั่งไปเยอะเลยสิคะ
เยอะมากครับ ออกใบสั่งไปกว่า 400 ใบ แล้วก็ยึดรถไว้ตรวจสอบอีกเพียบเลย ทางคนจัดทริปเขาก็ออกมาขอโทษสังคมแล้วนะ บอกว่าแค่มาพักผ่อนไม่ได้มีเจตนาอื่น แต่ตำรวจก็ย้ำว่ามาเที่ยวได้แต่ต้องเคารพกฎหมาย อย่าสร้างความเดือดร้อน
ค่ะ ส่วนเรื่องสิ่งแวดล้อมนี่สิคะ น่ากังวลเหมือนกัน
อันนี้น่ากังวลจริง ๆ ครับ คือมีการตรวจเจอสารหนูปนเปื้อนเกินค่ามาตรฐาน ในแม่น้ำหลายสายทางภาคเหนือเลย ทั้งแม่น้ำกก แม่น้ำสาย แล้วก็ลามมาถึงแม่น้ำโขงบางจุดด้วย
โหสารหนูเลยเหรอคะ มาจากไหนคะเนี่ย
คาดว่าอาจจะเชื่อมโยงกับกิจกรรมเหมืองแร่ในฝั่งเมียนมานะครับ กรมควบคุมมลพิษเขาก็เตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงแล้ว ให้เลี่ยงใช้น้ำโดยตรง หรือจับสัตว์น้ำมากินช่วงนี้
แล้วจะแก้ยังไงคะเนี่ย มันข้ามแดนมา
ตอนนี้ก็กำลังประสานงานกับทางเมียนมาอยู่ครับ แล้วก็วางแผนจะตรวจสอบคุณภาพน้ำเพิ่มเติม ทั้งฝั่งเราฝั่งลาวด้วย ก็ถือเป็นอีกปัญหาท้าทายที่มันกระทบข้ามพรมแดนจริง ๆ
วันนี้เราไล่เรียงกันมาหลายประเด็นเลยนะคะ ทั้งเรื่องนอกบ้านในบ้าน การเมืองเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อมครบเลย
ใช่ครับ คือเหตุการณ์ทั้งหมดนี้มันสะท้อนให้เห็นเลยว่า การบริหารจัดการยุคนี้มันซับซ้อนมาก ต้องเจอความท้าทายหลายด้านพร้อมๆกัน ทั้งในประเทศ ระหว่างประเทศ ซึ่งมันต้องการความรอบคอบ การประสานงานที่มีประสิทธิภาพมากๆเลยครับ
ความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้าน เสียงของประชาชนในประเทศ แล้วยังต้องมารับมือกับปัญหาที่มองไม่เห็น อย่างมลพิษข้ามแดนอีก มันต้องใช้การตัดสินใจที่ละเอียดอ่อน แล้วก็วิสัยทัศน์ที่กว้างไกลขนาดไหน ในโลกที่ทุกอย่างมันเชื่อมกันไปหมดแบบนี้